สวัสดีครับ วันนี้ ผมได้บูชา เหรียญหลวงพ่อพระพุทธโสธร รุ่นแรกปี สองสี่หกศูนย์ เนื้อเงินนะครับ เหรียญนี้ <coughs> ขออภัยนะครับ เอ่อ เหรียญนี้ เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ เอ่อ ผมได้เก็บมาแล้วประมาณหลายเหรียญอยู่นะครับ แล้วก็ เอ่อ <coughs> เหรียญนี้ เอ่อ มีพื้นผิวที่ เอ่อ เกิดเป็นเหมือนกับ เอ่อ ผด ที่เขาเรียกว่าผดขี้กาก แต่ก็ไม่ใช่ เอ่อ แบบนั้นนะครับ คือแบบผดจะเหี่ยวๆ แล้วก็มองเห็นจะเป็นเม็ดๆทรายนะครับ อยู่ตามพื้นผิวนะครับ เป็นผดที่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ร่องรอยตรงหน้าอกก็จะมีร่องรอยการใช้บ้างนิดหน่อยนะครับ ก็จะมีความเงาแล้วก็ร่องรอยการแกะตรงหน้าอกนี้นะครับ ก็จะหายไปนะครับ ปกติ เอ่อ องค์อื่นๆที่ผมเก็บมานะครับ เอ่อ ตรงหน้าอกแล้วก็สังฆาตินี้นะครับ จะเป็นรอยยิบๆนะครับ รอยยิบๆในการแกะนะครับ เอ่อ องค์นี้นะครับมีความเก่านะครับ มีความเก่า เก่าแล้วก็ เอ่อ แต่ว่าจมูกยังสวยนะครับ จมูกยังสวย เอ่อ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกองค์หนึ่งนะครับ ที่ผมเก็บมา เอ่อ บูชามาก็จะเป็นพิมพ์เดียวกันนะครับ แต่องค์นี้นะครับ องค์นี้ก็จะมีความมันเรียบนะครับ มันเรียบแล้วก็จะไม่ค่อยปรากฏขึ้นผดเท่าไหร่นะครับ เป็นพิมพ์สรุปไม่ชัดนะครับ องค์นี้อยู่ในกรอบนะครับ พื้นผิวก็จะมีความเรียบมันอยู่นะครับ เรียบมันเงาอยู่ อีกองค์หนึ่งที่ ที่ได้มานะครับ ก็จะเป็น <coughs> เป็นพิมพ์ที่ เอ่อ พิมพ์เดียวกันนะครับ แต่เป็นเนื้อ เอ่อ ทองเหลืองนะครับ เป็นเนื้อสำริด คือองค์นี้นะครับ เป็นเนื้อสำริด แล้วก็มีการลงรักด้วยนะครับ จะไม่ใช่ทองแดงนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อสำริด พื้นผิวนะครับ ด้านหน้าด้านหลังมีการลงรัก ปิดทองนะครับมีการลงรักปิดทอง ลักษณะพื้นผิวคราบรักน้ำเกลี้ยงนะครับก็จะจับเป็นเห็นเป็นเหมือนสีน้ำตาลนะครับ แต่ว่าเป็นการลงรักน้ำเกลี้ยงไว้นะครับ แล้วก็ปิดทองหน้าหลัง ลักษณะพิมพ์ทรงของหลวงพ่อนะครับยังมีความสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์อยู่เพราะว่าได้ลงรักแล้วก็ปิดทองเอาไว้นะครับ เป็นพิมพ์เดียวกันนะครับกับสององค์เมื่อกี้ที่เป็นเนื้อเงินนะครับ ลักษณะของพื้นผิวนะครับจะปรากฏเส้นสายฝน อยู่บริเวณ รอบๆนะครับ เป็นเส้นรัศมีนะครับรอบๆ กล้องก็จะโฟกัสให้เห็นไม่ค่อยถนัดนะครับแต่เมื่อส่องกับแสงแล้วก็ แสงเงาตกกระทบขึ้นมาเราก็จะเห็นเส้นรัศมีนะครับนะฮะ เห็นเส้นรัศมีในการปั๊มกดกระแทกลงไปนะครับเส้นรัศมีก็จะมี อยู่รอบๆนะ ห่วงเป็นแบบห่วง ในตัวนะครับแล้วก็มีการเจาะปิ้นมาด้านหลังเล็กน้อยนะครับ คราบหนาลักสีดำๆนะครับ ก็ยังมีปรากฏเห็นอยู่นะครับ บางจุดก็จะเห็น ผิวที่เปิดเป็นผิวที่เหมือน เป็น สำริดนะครับเป็นสำริด หรือเราจะเรียกว่าคล้ายๆทองเหลืองนะครับแต่ก็ไม่ใช่ทองเหลืองซะทีเดียวนะครับเป็นสำริดนะครับ มีทองแดงกึ่งๆนะครับ ทองแดงเงินแล้วก็ดีบุกนะครับจะ ออกไปทาง เงินกับทองแดงมากกว่านะครับ ก็จะออกสีเหลืองๆเราจะเราจะปรากฏเห็น พื้นผิวนะครับ จะเป็นสำริดนะครับ เป็นสำริด เอ่อก็เหมือนทองเหลืองนะครับมีความเก่านะครับก็เหมือนทองเหลือง เอ่อบริเวณส่วนที่เอ่อ ลักหลุดล่อนไปนะครับก็จะมองเห็นเป็นสีเหลืองๆนะครับ เป็นเนื้อสำริด เอ่อสำหรับอีกองค์นะครับที่เป็นเนื้อเงินนะครับ เป็นเนื้อเงิน องค์นี้ก็ เหมือนจะปัดเงาอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าเอ่อ ผดขึ้นนะครับ บริเวณพื้นผิวนะครับ จะแลดูเห็นเป็นเม็ดผดเล็กๆนะครับ เห็นเป็นเม็ดผดเล็กๆขึ้นนะครับ ต่างจากองค์ที่เลี่ยมไว้นะครับ องค์ที่เลี่ยมไว้ก็จะมีความเงานะครับ มีความเงาสวยกว่านะครับ พื้นผิวไม่ปรากฏเม็ดผด เอกลักษณ์ของพิมพ์นี้ครับ ก็ยังมีปรากฏให้เห็นอยู่นะครับ สำหรับพิมพ์ที่ผม เอ่อ ได้ติดตามแล้วก็ค้นหานะครับ สำหรับตะแกรงนะครับ ในการปั๊มลงไปนะครับ ตะแกรงที่เป็นริ้วเล็กๆแบบนี้นะครับ ถ้าการปั๊มกระแทกนะครับ เอ่อ เหรียญ เหรียญแบบนี้นะครับ ไม่ได้ปั๊มทีเดียวแล้วจะขึ้นเป็น เอ่อ แบบนี้เลยทันทีนะครับ แล้วก็การปั๊มกดลงไปที่เดิมนะครับ ย้ำๆลงไปที่เดิม ถ้ามีความคลาดเคลื่อนเพียง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ เอ่อ เส้นของ เอ่อ ตะแกรงก็จะมีความเบลอแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ลงรอยเดิมนะครับ <coughs> เพราะว่าเส้นตะแกรงเป็นเส้นที่ละเอียดมากนะครับ อย่างตัวหนังสือนะครับ เวลาเราปั๊มปั๊มไปเวลาที่บล็อกเขยื้อนนิดนึงนะครับ เราก็จะปรากฏเห็น เอ่อ รอยตัวหนังสือเขยื้อนนะครับ เอ่อ แล้วก็มันก็จะมีความเบลอนะครับ สำหรับ เอ่อ รอยตะแกรงนะครับ ที่เราเห็นว่าคมชัดสวยงามนะครับ เบื้องลึกเบื้องหลังกว่าจะได้มาเป็นรอยตะแกรงที่คมชัดแบบนี้นะครับ จะต้องปั๊มกดลงไปที่เดิมนะครับ ที่เดิมขยับเขยื้อนไม่ได้นะครับ ถ้าขยับเขยื้อนนิดนึงนะครับ ลงรอยผิดไปนิดนึงนะครับ มันก็จะ ไป อ่า บี้รอยตะแกรง ให้เบลอไปเลยนะครับ มัน มันเป็นปกติธรรมชาติอยู่แล้วครับ บางคนเขาบอกขอบตะแกรงต้องชัดนะครับ เอ่อ ลองจินตนาการดูนะครับ เราเอามีดสับหมูลงไปนะครับ เราสับให้ตรงรอยเดิมนะครับ เราสับได้ไหมครับ แล้วรอยตะแกรงแบบนี้นะครับ มันเป็นพิมพ์ที่ เอ่อ ปั๊มลงไปนะครับ การกดจะให้กดปั๊มได้ลึกขนาดนี้นะครับ เขาไม่ได้กดทีเดียวตึ้มแล้วก็ เอ่อ ออกมาแบบนี้เลยนะครับ เขาจะต้องกดหลายทีนะครับ กดหลายที เอ่อ สำหรับ เอ่อ ขอบเหรียญนะครับ เป็นขอบที่ เอ่อ มีความ เรียบร้อยสวยงามอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ สำหรับเหรียญปั๊มนะครับ ดูนะครับ อันนี้ด้านหลัง ด้านหลังก็จะปรากฏเป็นเส้นสายฝนขนแมวตาม เอ่อ พื้นอยู่นะครับ มีเอกลักษณ์ที่เหมือนกันทุกเหรียญนะครับ เส้นขนแมวตามพื้นด้านหลังนี้นะครับ จะปรากฏเหมือนกันทุกเหรียญนะครับ แล้วก็ทุกเหรียญยันก็จะเป็นยันแบบเดียวกันนะครับ ผมก็เก็บยันแบบนี้ เอกลักษณ์ของยันแบบนี้ตามเก็บหลายๆพื้นที่ที่ผมเอ่อ เจอนะครับ ผมก็จะดูยัน ยันแบบนี้เป็นหลักนะครับ มันจะ มีหลายอย่างนะครับ หลายพิมพ์ด้านหลังนะครับ แต่ผมจะดูยันแบบนี้เป็นหลัก เอ่อ องค์พระนะครับ สวยงามนะครับ สวยงาม คมชัดสวยงามนะครับ สำหรับพิมพ์นี้นะครับ ผมก็เก็บได้หลายองค์แล้วนะฮะ อันนี้เป็น พื้นที่ยังเงาอยู่นะครับ ตามปกติแล้วเหรียญนี้ผมเข้าใจว่าจะเป็นโลหะที่นำเข้ามานะครับ แล้วก็ก่อนปั๊มเป็นองค์พระนี่ เป็นโลหะที่มีการขัดเงามาแล้วนะครับ เมื่อปั๊มไปแล้วนะครับ รอยกด ที่เป็นรูปพระและตัวหนังสือนะครับ ก็จะเป็นรอยกดที่กระแทกลง เป็นเพราะเป็นส่วนที่สูงกว่านะครับ ส่วนที่ ต่ำกว่า ก็คือพื้นผิวด้านเรียบนะครับ มันก็จะจะปรากฏ พื้นเดิมๆนะครับ ท่านก็ลองดูนะครับ เหรียญบาทเรานะครับ เหรียญบาทเราที่เขาปั๊มนะครับ ที่โรงกษาปั๊มนะครับ เขาปั๊มลงบนเหรียญที่ขัดเงามาแล้วนะครับ เวลาปั๊มลงไปเสร็จแล้ว มันจะมาขัดเงาที่พื้นเป็นไปไม่ได้นะครับ มันจะต้องไปโดนตัวหนังสือแล้วโดน ส่วนที่นูนนะครับ มันก็จะขัดเงาไม่ได้ สำหรับเขาก็จะปัดเงามาแล้วก็จะมาปั๊มนะครับ ร่องรอยเส้นสายฝนหรืออะไรจะก็จะปรากฏแล้วก็ จะมีเป็นเอกลักษณ์เหมือนกันทุกเหรียญนะครับ ผมจะให้ดูด้านหลัง จะปรากฏเส้นสายฝนขนแมวที่เป็นเอกลักษณ์เหมือนกันทุกเหรียญนะครับ องค์นี้ก็ไม่ได้ผ่านการเลี่ยมนะครับ ก็จะ พื้นผิวก็จะเป็นแบบคล้ายๆกับ ย่นครับ เป็นคล้ายๆเปลือกส้มขึ้นมาบนพื้นผิว เป็นเหมือนเม็ดผดเม็ดทรายขึ้นมานะครับ เพราะว่าผ่านกาลเวลามานะครับ นี่ครับ ยังพอปรากฏเส้นสายฝนขนแมวให้เห็นอยู่บางพื้นที่ยังเห็นได้คมชัดนะครับ เอ่อ สำหรับเหรียญนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญที่ เอ่อ เพิ่งได้มานะครับ ถึงแม้ว่า เอ่อ จะมีความพื้นจะไม่ค่อยสวยเหมือนกับองค์ในกรอบนะครับ แต่ว่าเป็นพระที่ถือว่าสมบูรณ์นะครับ แล้วก็มองเห็นความเก่าได้ชัดเจนนะครับ ผิวด้านหน้าก็จะปรากฏเห็นผดชัดเจนกว่าด้านหลังนิดนะครับ ซึ่งปกติผมก็เชื่อว่าจะเป็น เหรียญเนื้อเงินที่เงาแบบองค์นี้นะครับ เงาแบบองค์นี้ องค์นี้จะมีความเงานะครับ การปรากฏเม็ดผลก็จะน้อยกว่าองค์เมื่อกี้นะครับ การกรรมวิธีการสร้างก็น่าจะเป็นการสร้างแบบเหรียญกระสาบนะครับ อลองเอาเหรียญบาทเรามาเทียบดูก็ได้ครับ พื้นผิวก็จะเป็นพื้นผิวมันแบบนี้นะครับ เรียบตึงมันแบบนี้นะครับ บ่งบอกว่าเป็นเหรียญที่ปั๊มมาจากโรงกระสาบนะครับ เหรียญก็จะเงาวิ้งวับสวยงาม เหรียญนี้ก็ยังคงความสวยนะครับ คงความสวยนะครับ มีความสวยงามอยู่นะครับ เดิมๆเลยครับ เป็นเนื้อสำริดนะครับ ทองแดงก็เจอแล้ว สำริดก็เจอแล้ว เงินก็เจอแล้ว นิกเกิลก็เจอแล้ว เนื้อทองก็เจอแล้ว <laughs> ผมสะสมได้ครบหลายแล้ว ในพิมพ์นี้นะครับ หลายเนื้อแล้ว แล้วก็มีมาตรฐานที่เอ่อเหมือนกันทั้งหมดทุกเหรียญนะครับ ผมจึงมั่นใจว่าเป็นเหรียญที่แท้แน่นอนครับ เพราะว่าการสร้างที่มีมาตรฐานและเป็นมาตรฐานเดียวกันมันเป็นการสร้างที่ไม่ได้การอุปโลกนะครับ ของเซียนผมก็เห็นเขามาให้ดูนะครับ ผมก็ไม่ได้ว่านะครับ ก็แต่ละเหรียญที่ให้ดูผมก็ยังว่ามาตรฐานของเขาก็ยังไม่ไม่เอ่อยังไม่เด่นชัดเท่าไหร่นะครับสำหรับองค์นี้นะครับ ก็สวยงามครับ สวยงามคมชัดสวยงามแล้วก็ปิดทอง ก็ยังเห็นเส้นรัศมีนะครับ ด้านนี้ก็เห็นเส้นรัศมีเหมือนกันฮะ เส้นรัศมีกระจายวิ่งไปหาขอบเหรียญนะครับนะฮะ เกิดจากการปั๊มกระแทกนะครับ เอ่อสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ เราเจอกันใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ